ตอนแอนมาประกวดครั้งแรกใช่ไหมคะ แอนบอกว่าหนูบอกพี่ลาสบอกทุกคนเลยค่ะ ตอนประกวดพอเขาถามว่าหนูมาเพื่ออะไร หนูก็บอกเขาว่ามาเพื่อ like อยากช่วยคนอื่น อยากช่วยคนที่ไม่มี privilege เหมือนเรา คนที่ แบบ ลำบากทุกวันที่จะแบบหาเงินกินข้าว หาน้ำดื่ม อยู่บ้านแล้วนอนแบบ in peace ก็อยากช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันที่หนูชนะ หนูไม่ได้ purpose เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่หนูชนะ ทางซูปรากองใหญ่ก็ถามหนูเหมือนกันว่า อยากทำอะไรกับ title อันนี้ หนูก็บอกว่าอยากช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับแอนนะคะ หนูเข้าใจว่า แอนแบบ lucky มากที่มีครอบครัวที่รักหนูที่ support หนู แล้วก็หนูเข้าใจว่าหลายคนไม่มี แบบนี้อะค่ะ แล้วก็ มีหลายคนที่ struggle ทุกวัน เลยหนูอยากเป็นคนที่แบบ put a smile on their face แล้วก็ หลังจากกลับมาคือโควิด <laughs> ก็เป็นโอกาสที่ให้แอน prove ทุกคนว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่แค่พูดว่าอยากช่วยคนอื่น แต่ว่าทำจริงๆ แบบ action speak louder than words หนูพูดอะไรก็ได้แต่ถ้า action หนูไม่ทำตามอะค่ะ อะไรที่หนูพูดมันไม่ it doesn't matter เลยหนูเอาโอกาสนี้มาช่วยคนอื่นมากที่สุด ก็ตอนใครชวนไปบริจาคของแอนก็ยินดีมากที่จะทำแล้วก็มีโปรเจกต์ของตัวเองที่ไปสร้างห้องน้ำกับศาลาให้เด็กที่โคราช แล้วก็แบบ บริจาคของบางครั้งมันก็ยากเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้คือแบบต้อง social distance ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แต่ว่าแอนพยายามที่จะ เก็บ purpose ไว้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่า บางครั้งมัน ไม่ต้องการ title หรือว่ามงกุฎที่จะเป็นคนดี แต่ว่าถ้าอยากทำจริง ๆ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรา nothing can stop you if you really want to do it.